สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางดาร์กหมวกอาร์คชิลและก็ดาร์กการ์ดเชิญกับดักนะ2จี้นี้นะครับมีมาให้ตามหาในอีเวนต์นี้ด้วยนะเราไปดูความสามารถของดาร์กหมวกอาร์คชิลกันก่อนนะครับ เพิ่มความแม่นยำในการคุมเต๋า 53 เปอร์หลัง turn ที่2เนี่ยจะบวกเพิ่ม 10 เปอร์นะครับผมป้องกันการบังคับย้าย 85 เปอร์ไม่ป้องกันการดักจับนะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 60 เปอร์ชาร์จโล่นะครับชาร์จสูงสุดได้ 2 ขั้นนะ ส่วนจี้นะครับดาร์กการ์ดเชิญกับดักความสามารถมันก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 75 เปอร์จ่ายเงินค่าเชิญนะครับแล้วก็เชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่เรา1คนนะยังไม่หมดนะเมื่อเราสร้างแลนด์มาร์คนะครับหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาสนะครับ 60 เปอร์ติดตั้งกับดักสปริงนะ ผมจะเอาไปเล่นกับ EVO ผู้พิพากษาอานุบิสนะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีดาร์กหมวกอาร์คชิล ดาร์กการ์ดเชิญกับดัก โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศและก็รองเท้าดรอปซูเปอร์ไดเมนชั่นเดี๋ยวมาดูกันนะว่า2จี้ดาร์กที่ผมจะเอามารีวิวเนี่ยมันจะ ดีแค่ไหนนะครับผม เราเอาไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกกันเลยดีกว่านะครับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแผนที่ multiverse นะ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เทอร่าเทพอัคคีปะเนี่ย โอ้โห
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ยังเอาเลยเทอร่าเทพอัคคี
เต๋าเลย
การ์ดเนี่ยเหมือนจะมีแปนวิ่งไปอยู่สตาร์ทนะ เรา
Double
เบิ้ลไปก่อนนะครับเบิ้ลไปก่อน
ตาฉันแล้ว
ผู้พิพากษาอนุบิสเนี่ยมี skill สร้างแลนด์มาร์กเนาะ ไม่ได้กดคุกกี้นะยังเบิ้ลได้อยู่นะครับ แปนติดแล้วแปนอนุบิสติดนะ
โปรดเลือก
กับดักมายังไม่มานะครับกับดักยังไม่มารองเท้าติดนะกับดักมาแล้วนะครับสร้างแลนด์มาร์คตกแลนด์มาร์ค ก็จะมีโอกาสติดตั้งกับดักนะปั๊บ เมื่อกี้รองเท้าเหมือนจะไปหัวมุมเราไปไม่ได้พิเศษใช่ไหมเราไปเลยนะครับไปลงกับดักนะเด้งลงเมืองแพงนะปั๊บ
โปรดเลือกพื้นที่
รองเท้าเหาะนะเปิดเทศกาล ว้าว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  เหาะมาตรงไหนดีเหาะมาตรงนี้ฟับ
โปรดเลือกพื้นที่
ไม่มีอะไรอ้าวกับดักไม่ติดนะ เอาหลุมดำวางเอ้ยไม่ใช่เปิดเทศกาลแหม มัวมัว
ตาฉันแล้ว
มัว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 ไอมูนิม มัวไอมูนิมถอยห้าเฉย ลงไหนดีปั๊บ ว่าไงแป้นปั๊บแป้นอนุบิติดนะ กับดักมาไหมกับดักมานะครับไปมุมหรือไปไม่พิเศษไหมไม่ไปนะ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาล เอาไงเธอล่าเทพอัคคี โอ้ยชาร์จโคมป้องกัน2ชั้นแล้วนะ เนี่ยหมวกอาร์คิวนะครับชาร์จโล่ป้องกัน2ขั้นแล้วอะไรของผมวะ <laughs> ลิ้นพันกันเลยนะ60 เปอร์เนาะมันน่าจะติดดีอ้าวเด้งเลยยกเว้นโอ้ย แฟนสาวที่ไปอวกาศเหรอ ยกเว้นเฉย ยกเว้นไหมเนี่ยไม่ยกเว้นนะตัดกราฟทีนึงยอม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ ผู้พิพากษาอนุบิสด้วยกันนะ
เย้
ถอยก่อนเลยเหรอ
ได้ทอยลูกเต๋าเลย
ว้าว ว้าวว้าวเขาใส่จี้อะไรมาบ้างเนี่ย โดนโล่ราชาที่ถูกเนเทศอ๋อโดนโล่ราชาที่ถูกเนเทศอ๋อโดนชาร์จโล่นี่ว่า เอาแล้วเอาแล้วเจอของจริงง่ายแล้วเรา ยังไง ฟับอ้าวแปนติดเลยนะครับแปนติดเลยฟับ ไปมุมหรือไปที่พิเศษเปิดเทศกาลก่อน ไปไหม ไปหรือเปล่าไปสิ <laughs> วาร์ปครั้งแรกนะโดนเตือนนะครับโดนเตือน ขอเตือนว่าอย่า วาร์ปเยอะ
12
ยังไง
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดอ้าวงานเข้า ก้าวได้ไหม ออก11เลยงานงอก ขึ้นย้ายทันทีไหมลูกโอ้ย
เมืองโจมตีเลย
<laughs> ถอยวืดอ่ะจะถอย9เดี๋ยวเมื่อกี้ อนุบิดถอย4นะ
4
เปลี่ยนแผนที่ หมอกหายเลยนะเปลี่ยนแผนที่นี่หมอกหายเลยงานเข้าแล้วทุกคน โชคดีที่เขาแผนไม่ติดนะใจเย็นเพื่อน <laughs> จะรอดไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสำนัก
เปิดเทศกาลพอดีนะโอ้ยติดหมวกติดหมวกป้องกันการบังคับย้าย85 เปอร์นะ จอยอเพื่อนจอยอถอยลงแลนด์มาร์กมาไปเลยถอย9ได้อีก รองเท้าห่อด้วยโอ้ยไม่รอดแล้ว ติดหมวก หมดแล้ว2 ครั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
<coughs> อย่าเพิ่งเปิดเทศกาลเพื่อน
ขยาย3ขั้น
เอ้ยโดนเข้าไปแล้วนะครับโดนเข้าไปแล้ว ขังไหมโอ้ยขังเลย ใช้การทั้งฟ้าไหมใช้
ป้องกัน ไม่นะ
ไม่ตัดไม่ตัดโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้
12
ว้าเต๋าแตกอีก
ไม่นะ
ผมจะไปยังไงดีวะเนี่ย <laughs> ไม่รอดแล้วทุกคน ตานี้ผมถอยไม่ดีนะ ถอย5ไป ยังไงเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
รองเท้าไปมุมหรือไปที่พิเศษ ไปไหนเนาะ ไปเปลี่ยนเนี่ย <laughs> ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน โอเคเปลี่ยนแผนที่นะ หมอกหายปะล่ะ โชคดีนะที่เขาไปเปลี่ยนแผนที่นะผมจากที่ เต๋าแตกก็หายเลย ยังไงเนาะยังไงเนาะ
ตาฉันแล้ว
เขาจะจบวิกแล้วทุกคน <laughs> ตังค์ก็มีสร้างอ่ะ เบิ้ลไว้นะเบิ้ลไว้เบิ้ลไว้
12ตาฉันแล้ว
อดทนเก็บความในใจ แล้วเราค่อยไป <laughs> จัดการเขาจะได้จัดการเขาไหมเนี่ย ยังไงกับดักมาไหมไปมุมมือปันที่พิเศษไหมเนี่ย
แลนด์มาร์ค
กับดักมานะครับกับดักมาเดี๋ยวผมจะ วางกับดักนะ เปิดเทศกาล เดี๋ยวผมจะเชิดเขาลงกับดักใช่ไหมเอ้ยเขามีโอกาสจบได้เนี่ย คุกกี้หมดแล้วเหรอโอ้หมดไวไปนะ ไม่ชาร์จโล่นะผมไม่ชาร์จโล่ โอ้ทอยวืดอีกแล้ว บังคับย้าย บังคับย้ายเขาแล้วกัน5ได้ไหมเนี่ย ออกสิ ออกมา5นะ แปนติดไหมเนี่ยโอ้แปนติดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมไปไม่พิเศษไหมโอ้โชคดีที่ไม่ไปนะ ผมจะทำยังไงดีนะ12ได้ไหม12ได้นะเฮ้ยทอยแม่นอยู่นะเนี่ย ใช่ไหมหลังเดือนที่2เนี่ยจะทอยแม่น หรือเปล่า <laughs>
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์
เอ้ยไม่มีอะไรออก12ทีได้ไหม12ทีได้ไหม ออก10รองเท้าห่อนะรองเท้าห่อ ผมจะห่อไปไหนดีนะ เปิดเทศกาลนะบัตรเชิญด้วยแต่ว่า <laughs> แต่ว่าตังค์ไม่พอเชิญนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บเด้งดึงเด้งดึง เอา กับดักวางกับดักวางแล้วก็ เปิดเทศกาลนะ นะ เชิญอ้าวตังพอเชิญแล้วเชิญทีนึงเอ้าหมวกหลุดได้เหรอมับก็ไปหนึ่งขังดิโอ้โหที่เราไม่ขังว่ะ
เจ๋งอะ
ไม่ตัดการ์ดอีก สุดยอดไปเลย เบิ้ลสองได้นะ งานเข้าเลยเปลี่ยนแผนที่ได้นะ เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
สร้างแลนด์มาร์ค
รองเท้าไปมุมหรือไปที่พิเศษนะ
ทีม
เปิดเทศกาลหนึ่งติด โค้งป้องกันนะ ยังดีที่ชาร์จโล่ให้ ว้าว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  <laughs> ไม่รอดแล้วผมอ่ะ เราออกสตาร์ทไม่ดี ยังไง เรียบร้อยนะโดนก็วิกไปแล้ว โธ่เราไม่ขังเราไม่ขังเราไม่ตัดการ์ดเลยอ่ะ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
จริงอ่ะ มา เจอกับพริ้วนะครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
เจอพริ้ว
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ตำนานพริ้วด้วยโอ้โหมีเนเทศไหมเนี่ยไม่มีนะครับไม่มี เนรเทศ
Double 10
แปนว่าไงแปนไม่ติดนะ เบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้ ต้องมากันลายเนี่ยลายเนี่ยน่ากลัวลายนี้ก็น่ากลัว <laughs> น่ากลัวทุกลาย สร้างคุ้มกันนะตกเมืองนะครับตกเมืองตัวเอง
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างคุ้มกันกันทาสี เอากับดักวางกับดักวางวางทางไหนดีนะวางทางนี้ละกันเปิดเทศกาลก่อนนิดนึง
โปรดเลือกพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
กับดักวางฟับ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรนะ7ได้ไหมได้
7
เผื่อแปนติดแปนติดทีดิ สวยงามไปมุมไปที่พิเศษหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปไหมเนี่ยอ้าวไปนะครับไป
โปรดเลือกพื้นที่
เราก็ เปิดเทศกาลนะ เดี๋ยวเราจะไปของมุมไปที่พิเศษนะ เฮ้ยไปตรงนี้ดีกว่าไหม ผมไม่ไป <laughs> ไม่ไปดีกว่าคือถ้าไป
หยุดพักก่อนนะ
ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะพื้นที่ตรงนี้มันจะหายไปไง ไม่มีอะไรนะเอากับดักวางเดี๋ยวนะมี มีอะไร
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลนะครับเปิดเทศกาลนี่เด้งก็เด้งมาตรงนี้ ถ้าเขา warp เยอะนะ อ้าว warp เลย warp ปะเนี่ย คือ ไอ้ตรงเนี้ย1/2เนี่ยถ้ามันหายไปเนี่ยมันก็จะเป็น เอฟเฟกต์ ที่จะเปลี่ยนแผนที่อ่ะ เอา ใจเย็นเพื่อน ถอย3แล้วสุ่มสร้างแลนด์มาร์กนี่แพ้เลยเนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ไปลูกยาวๆ ด่านนี้เล่นยากหน่อยนะ เอาแป้งติดนะ ยังไงไปมุมไปที่พิเศษไหม ไม่ไปนะครับไม่ไปทำไมไม่ไปล่ะน้อง เจ้ากับดักวางไว้ไหนเนี่ย
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลก็ไปยังติดหมวกนะ
ตาฉันแล้ว
เสียจุยอ่ะที่มันไม่ไปของหรือไปมันที่พิเศษ เด้งไหมเด้งนะครับเด้ง ยังไงหอมไหมเนี่ยรองเท้า โอ้รองเท้าไปมุมไปที่พิเศษอยู่นะ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลก็ไปยังติดหมวกนะ ถ้าเชิญมา โอ้โหเชิญมาตรงเนี้ยมัน <laughs> มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ไปมุมหรือไปที่พิเศษแล้วกันปั๊บ
หยุดพักก่อนนะ
ปั๊บ ยังไง รองเท้าห่อหน่อยโอ้โห ตะกรวดเข้า เปิดเทศกาลเข้าไปนึง รองเท้าไม่ห่อขังไหมขังไว้ก่อนถ้าตัดการ์ดนะมีโอกาสชนะอยู่ ไม่ตัดการ์ดอีกแล้วโอ้ตัดการ์ดเท่าไหร่วะเนี่ย ตัดการ์ด70มาไม่ตัดอ่ะ
ยอด
เสียใจอ่ะ ชาร์จโล่อยู่นะชาร์จโล่2ขั้นนะครับ เมื่อกี้ก็เชิญเนาะบัตรเชิญ กับดักก็ออกมั่งไม่ออกมั่งแล้วแต่อารมณ์มันนะ เรียบร้อยโอ้โห มา เจอกับเทอร่าเทพคี
จะได้เล่นก่อน
<laughs> สู้ได้แต่ เพื่อนประสบการณ์ใหม่เนี่ยมั่งเราเนี่ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่2นะ ยังไง เบิร์น12เลยนะครับเบิร์น12เลย ว้าว ยังไงเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมไปที่พิเศษ แจ๋ว <laughs> โอ้วิ่งเลย สุ่มสร้างแลนด์ไหมเนี่ย สุ่มสร้างแลนด์นะครับสุ่มสร้างแลนด์ ถอย9ไปนะครับถอย9ไปเราจะถอยอะไรดีนะ ถอยอะไรดีนะถอย10แล้วกันเนาะ แปนติดไหม อัพแปนติดเลย ปั๊บกับดักมาไหม โอ้โหกับดักไม่ติดนะ60เปิดเทศกาลมาทีหนึ่งมา ลงแลนด์มาร์กกันหน่อยขังไหมเนี่ย โอ้ไม่ขังเลยโอ้โหเดี๋ยวนะ เอา skill ขังฟองสบู่ออกไปแล้วเหรอเขาก็ยังอยู่นี่ว่าแต่ไม่ขังนะ ถอยไม่เบิ้ลอีก <laughs> เฮ้ย ยังไงเนี่ย ยกพื้นที่เหรอ ยกตรงไหนดี สร้างเถอะเราอะ ไม่มีอะไร ยังไงถึงล่าเท่ากี้
Double
<laughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเอาสุ่มสร้างแลนด์มาร์คว้าว อุ้ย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  ใจเย็นเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค
3
ออกดีอะ <laughs> ของก็เนี่ย
ตาฉันแล้ว
เราจะเบิ้ล2ได้ไหม หรือจะเบิ้ล12ดี12แล้วกันนะ ออก9แปนว่าไงแปนติด กลับเมื่อไปมันที่พิเศษไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไปมันที่พิเศษนะกับดักไม่ออกนะกับดักไม่ออกปั๊บ กับดักออกไหมเนี่ย ขังโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับเยี่ยมไปเลยสุ่มสร้างแลนด์มาร์กอีก ได้อย่างเงี้ย <laughs> ยกมันดิ นะ ไม่เบิ้ลนะ ขังมัน ขังกูหน่อย70 เปอร์น่ะ โอ้โหขังยกเว้น ยกเว้นยกเว้นยกเว้นจากอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> ยกเว้นจากอะไร
ตาฉันแล้ว
ยกเว้นแล้วกลับเมืองด้วยประเด็นน่ะ เธอล่าเทวกีไม่ยกเว้นด้วยเหรอวะ เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้เบิ้ลได้
2
ลุ้นรองเท้าห่อแล้วเนี่ยบัตรเชิญเอ้ยได้ลุ้นเชิญแล้ว เปิดเทศกาลนะ มา เชิญมาทีหนึ่งขัง มับ ลมมาลาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
มา เจอกับ อนุบิสด้วยกันนะ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่อยากจะ <laughs> ถอยก่อนเลยโอ้โหได้ถอยก่อนด้วยโอ้โห มีเดินหน้าถอยหลังอีก อย่างเอา ด่านนี้คงไม่เหมาะกับการ์ดนี่ละมั้ง
12
น้องคงไม่เหมาะกับเราหรือเปล่า อนุบิสเนี่ยมีโดกปี้เนาะ ว้าวฟับ โอ้โห โดนก๊อปปี้พร้อมออกเลย
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลเข้าไปนะ เราจะทำไงดีเนี่ย ไปมุมไปที่พิเศษ ไปมุมไปที่พิเศษ เอา <laughs> หมางนี่แล้วกัน หาที่หลบไม่เจอเลยเนี่ยเขามีเดินหน้าถอยหลังด้วยไง
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรหาเหมือนกันแหละเบิร์นสองได้ไหม เบิร์นสองได้นะ ฟับ เดี๋ยวไปชาร์จโล่ไว้ก่อนดีกว่า
โปรดเลือกสร้าง
ฟับ ไปมุมไปที่พิเศษไม่ไปนะครับไป เปิดเทศกาลเฮ้ยมีสร้างหมอกหน่อยเหรอลูก เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแผนที่ดีกว่าฟับ แผนที่อะไรเอ่ย อุ้ยเป็นอารีนาด้วยนะ แจ้ว กลับเมืองกลับเมืองหมอกมาไหม เฮ้ย <laughs> โอ้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบราง
เปิดเทศกาลนะ
พิธีมอบรางวัล
เดี๋ยวจะห่อไปสร้างแลนด์มาร์กก่อน หมอกมาเถอะโอ้ยลุ้นหมอกนะลุ้นหมอก
กรุณาเลือกพื้นที่
อะไรก็ออกยากไปหมด
พิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
57ลูก57อย่าวืดนะยังดีที่ไม่วืด ไม่มีอะไรไม่งั้นแหละ เอาตรงนี้ได้ไหมเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละปั๊บ เอากับดักวางนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาลนะครับเปิดเทศกาล เอาอนุบิส หมอกเริ่มปกคลุมแล้ว ทอย10กลับหลังไปทีหนึ่ง <laughs> งานจะเข้าไหมเนี่ยอย่าเพิ่งโดดดูแป้นโดดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำวางนะ เอ้าไม่ถอยกลับหลังไม่เปิดเทศกาลด้วยหวยเราละมั้ง
12
ยังไงโดดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดเทศกาลทีหนึ่ง มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อเขาไม่มี warp นะอ๋อมีนี่เรืออากาศ drop เนี่ยที่จะทำให้ warp อ้าวหาเรื่องแล้วขังมัน โถไม่ขังเลยว่ะ
ยอด
เอายอมเลยนะโถถ้าเขาไม่ยอมนี่จะแพ้เขาเนี่ย
นักลงทุน
มา เจอกับพี่เจนะ
งั้นว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
เดี๋ยวเล่นก่อนนะครับไปเล่นก่อนโอ้พี่เจมีออกเกาะไหมเนี่ย ป้องกัน50ออกเกาะ65ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย25เฮ้ยออกเกาะแค่65เปอร์เขาน่าจะจบ one turn ไม่ได้หรอก <laughs> งั้นเราเก็บเบิ้ลไว้เล่น turn 2แล้วกัน เขาไม่มีพวกสาเป็นหุ่นไล่กานะ เราก็ อาจจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ไปไงเอ้ยโดดด้วยโดดด้วยกับดักมาไหมกับดักมานะอ้าวทำเล่นไป อย่างน้อยก็กดดัน ไม่ก็ warp เยอะเอ้า ไม่ก็ warp เยอะ ปั๊บ มานี่มานี่ มาตรงนี้มาตรงนี้ ปั๊บเดี๋ยว turn ต่อไปเราจะถอย10ไง ถอย10ตก landmark เปิดเทศกาลเหาะไปสร้าง landmark โอ้โห <laughs> เราวางแผนไว้ละ อัดต่อยลงกุ๊กเลยโอ้โห กลัวละมั้งเจวอน พี่เจกลัวเหรอเราเก็บเบิ้ลไว้ใช่ไหมเมื่อกี้ ถอยไงก็เบิ้ลนะนอกจากไปกดคู่ขี้อ่ะถึงจะไม่เบิ้ลเอ้ยยังไง รองเท้าเหาะนะ เปิดเทศกาลที่หนึ่ง ติดหมวกนะครับติดหมวกเชิญไหมเนี่ยอัดเชิญนะครับเชิญเอาเรียบร้อยเลยหมวกหลุดครั้งตัดการ์ดมัน ยังไงอ้าว ยอมไหมเนี่ยยอมเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มา เจอกับ
มาดูกัน
วินเทอร์นะ
จะได้เล่นก่อน
ชิบหายแล้ว <laughs> วินเทอร์มี buff ด้วยเหรอโอ้มี buff ด้วยนะ งานงอก
ที่สอง
ได้เล่นคนที่สองนะโอ้ยเราไม่มีผ่านดักด้วยแล้วมาเจอสายดักนะ เจอกับเควินด้วย ยังไงเนี่ยเควิน โอ้ยยังเอาใส่หลุมดำบัตรเชิญมานู่นนี่นั่นมารองเท้าเหาะดาร์กหมัดpower แมวเหมียวโอ้ เก่ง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  <laughs> เส้นที่ผมเล่นเนี่ยเสียดายไม่มีโดนก๊อปปี้นะถ้าเกิดนะครับใครแบบว่าไม่กลัวสายทาสีก็ใส่โดนเนเทศไป เนี่ยใส่โดนเนเทศมันจะได้มีโดนก๊อปปี้ได้ไงเวลาฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์กเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะได้แลนด์มาร์คพอถึงตาเราเราก็สามารถทอยตกลงตกแลนโจมตีเขาได้เลยไง เอา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ <laughs> ยังไงเนี่ย มาใกล้ๆมาใกล้เอ้ย ถอย10ได้ไหม เอาตรงนี้เอาตรงนี้ แปนว่าไง
ตาฉันแล้ว
แปนยังเงียบอยู่นะ เบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้ ขอแปนน่ะ
12
ขอแปนหน่อยขอแปนหน่อยแปนว่าไงเอาแปนติดนะสร้างผมป้องกันนะไปมุมหรือไปที่พิเศษไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ไปนะครับไม่ไป เอากับดักวาง
เลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลนะ เปิดเทศกาลนะ ถ้าเกิดเราทอย11 11ได้ไหม11ได้นะ ถึงจะทอย9ก็ได้นะ ยังไงปั๊บ หอไหมเนี่ยรองเท้าอยู่ที่รองเท้าอ่ะ รองเท้าเงียบกิ๊บ <coughs> รองเท้าเงียบกริบเลย
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลมาทีนึง ทำไงหมวกเขาถึงจะหลุดเนี่ย เชิญนะดิหมวกหลุดไหมโอ้ไม่หลุดเอาถ้ารองเท้าหอนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย เอา ถอยสี่ไปนะใจเย็นเพื่อนเอ้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดทำไมก็ต่อยสี่วะ <laughs> ยังไงเนี่ยขังไหมเนี่ย ตัดการ์ดไปหนึ่งโอ้ตัดการ์ดแล้วตัดการ์ด70ผมอ้าวโอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้ว ถอยเวทลุ้นบัตรเชิญแล้วกันมา บัตรเชิญมา
โปรดเลือกพื้นที่
เฮ้ย <laughs> โอ้โห บัตรเชิญไม่ติดนะ เปิดเทศกาล อย่างวะบัตรเชิญดาร์กนะเฟ้ย เดี๋ยวเราจะเหาะไปเปิดเทศกาลใช่ไหมแล้วก็ลุ้นบัตรเชิญอ้าวบัตรเชิญติดทุกคนบัตรเชิญติด เอากับดักวาง ข้างหน้าแล้วกัน เอ้า <coughs> เดี๋ยว โอ้เปิดเทศกาลไม่ติดแต่ก็ยังเชิญนะเรียบร้อย
คือสุดยอดนักลงทุน
เป็นไงมั่งหมวกอาร์คชิลแล้วก็ การ์ดเชิญกับดักเวอร์ชัน dark นะ ใช้ดีนะครับ2จี้นี้ใช้ดี ถ้าใครอ่ะยังไม่มีหมวกเอาหมวกอาร์คคิวก่อนเลยนะครับส่วนจี้รองลงมาก็ค่อยมองเป็นจี้การ์ดเชิญกับดักนะคือหมวกเนี่ยเอาไปเล่นได้กับหลายๆการ์ดเลย นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย